ราะฉะนั้นดิฉันขอยืนยันว่าการคมนาคมทางน้ำดีกว่าทางบกอากาศ และรางอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับทุกคนบอกว่ารถติดใช่ไหมครับทำไมถึงรถติด เพราะว่าขนส่งทางบกนะครับ คือการรถยนต์ของเราได้รับความนิยมมากที่สุด เพราะว่าการนิยมในนี้ทำให้เรารถติด ทุกคนเห็นว่าอ้าวทำไมเลี้ยวไม่ลงน้ำนี่ครับ ลักกี้ทัวร์ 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 ลักกี้ทัวร์คือการเอาทัวร์นะครับคือรถขับวนรอบเมือง เสร็จแล้ว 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 เราลงน้ำเพราะรถของเราสามารถลงน้ำได้แล้วนะครับในปัจจุบันทุกคนอาจจะมองว่ารางคือการขนส่งแห่งอนาคต แต่พระองค์ทรงบอกว่าให้อยู่กับปัจจุบัน ถ้าปัจจุบันยังไม่ดีจะไปอนาคตที่ดีได้ยังไง และเราขอยืนยันว่าการขนส่งทางรถยนต์นะครับ คือทางบกของเราเป็นที่ที่ดีที่สุด และยังได้รับความนิยมมากที่สุด ขอบคุณมาก